วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์ภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติครั้งที่ 1 ในปี 2566 พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าวันนี้เป็นการประชุมการกำหนดแผนยุทธศาสตร์ชาติวาระที่ 2 ซึ่งวาระแรกผ่านมาแล้ว โดย 5 ปีแรกมีความก้าวหน้ามาตามลำดับในหลายมิติด้วยกัน อย่างไรก็ตามก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้างในแผนรายละเอียด โดยเฉพาะวาระที่ 3 ที่จะนำไปสู่การปฏิบัติ เพื่อให้ผ่านการประเมินที่ตั้งไว้ก็ได้ช่วยกันแก้ไขไปพลเอกประยุทธ์กล่าวต่อว่าถ้าจะบอกว่ายุทธศาสตร์ชาติมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ก็มาดูกันว่า 5 ปีที่ผ่านมานั้นเราทำอะไรไปบ้างในหลายมิติด้วยกันทั้งในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานการดูแลประชาชนทุกกลุ่มตามยุทธศาสตร์ 6 ด้านที่ได้กำหนดไว้ ทุกอย่างมันต้องสมดุลกัน ไม่ใช่ไปทำตรงนั้นให้มากกว่าตรงนี้ แล้วงบประมาณก็จะมีปัญหาไปหมด ก็ต้องเฉลี่ยแบ่งปันกันไปให้ได้นอกจากนี้เมื่อถามว่ารัฐบาลชุดใหม่เข้ามาบริหารประเทศจะสามารถแก้ไขยุทธศาสตร์ได้หรือไม่ พลเอกประยุทธ์กล่าวว่ายุทธศาสตร์ชาติแก้ไขได้โดยตลอด แต่ไม่ใช่ยกเลิก เพราะรัฐธรรมนูญนั้นกำหนดไว้แล้วว่าจะต้องมียุทธศาสตร์ชาติ ตรงนี้คือการเปลี่ยนแปลงแผนแม่บทในเรื่องของการประเมิน ถ้าไม่ดีก็สามารถที่จะปรับแก้ได้ เพราะฉะนั้นแผนแม่บทสามารถที่จะปรับได้ ซึ่งในยุทธศาสตร์หลักของประเทศทุกประเทศก็มีแบบนี้ทำงานอยู่ในลักษณะ 6 กลุ่มที่กำหนดไว้